เทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหกแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหกเป็นอย่างไรเล่า พวกเทวดาที่เป็นสีตะวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับความหนาว พวกเทวดาที่เป็นอุณหวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับความร้อน พวกเทวดาที่เป็นอัพภวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับหมอก พวกเทวดาที่เป็นวาตะวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับลม พวกเทวดาที่เป็นวัสสวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับฝน ภิกขุทั้งหลายพวกนี้เราเรียกว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก